บ้านสวนลุงมนสวัสดีค่ะ มื้อเช้านี้นะคะสิมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นทุกคนนะคะ ก็คือเรียกทุกท่านนะคะ มากินข้าวนำกันนะจ๊ะ มื้อนี้ช่องบ้านสวนลุงมนแกงไก่ค่ะ แกงไก่นะคะ ใส่น้ำเต้าแล้วก็ใส่ฟักทองนะคะ ปนกัน ฟักทองนั้นพี่ดาเอามาฝากนะคะ น้ำเต้านั้นคือป้าเอามาฝากตั้งแต่มื้อนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาใส่ตู้เย็นนะคะ ผักทั้งสองชนิดนี้น่ะ จะไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าเราต้องใส่ถุงด้วยนะ ถ้าใส่ตู้เย็นนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราแช่น้ำแข็งนะคะ เราก็ใส่ถุงหรือว่าใส่ตะกร้าอยู่บนน้ำแข็งนะคะ เพื่อไม่ให้มันช้ำเนาะค่ะเนาะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานนะคะ แล้วก็น้ำเต้าเนี่ยจะไม่แก่นะคะ คำว่าไม่แก่ก็คือมันจะไม่แก่ไปนานนะเนาะ พี่น้องเข้าใจบ่ แบบเม็ดมันก็จะอ่อนๆอยู่คือเก่านะคะ แต่ถ้าเราวางไว้ข้างนอกนะจ๊ะ ก็แก่เลยนะคะ เราไม่สามารถที่จะกินได้เลยนะคะ มันก็จะแก่เลย ส่วนฟักทองก็อาจจะเหี่ยวนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยหวานนะคะ แต่นี่พอเราเอาแช่นะคะ โดยที่เราใส่ถุงเนี่ย มันก็จะทำให้ถนอมอาหารได้ยาวนานขึ้น เวลาที่เราต้องการจะทำกับข้าวนะคะ หรือจะมาทำอาหารน่ะ มันก็จะสดใหม่นะคะ แล้วก็อร่อยคือเก่าจ้า เดี๋ยวมือ มื้อหลังนะคะ เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ สำหรับการเก็บนะคะ ให้กับพี่น้องได้ชม ก็อาจจะไม่เก่งทั้งหมดนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นไอเดียเล็กๆ ทริคเล็กๆ สำหรับครัวของเรานะคะ ให้กับพี่น้องในเบิงนะคะ ว่าเราเก็บอาหารแบบไหนอะไรประมาณนี้เนาะค่ะ แกงไก่แบบป่าๆแบบนี้นะคะ ลุงมนก็ชอบมาก จะสังเกตว่าเพิ่นสิตักข้าวเพิ่มแล้วนะคะ วันนี้มาดูกันว่าลุงมนจะกินกี่ชาม ก็เป็นปกตินะคะของลุงมน แกจะกินอาหารอร่อยนะ แต่ไม่แสดงออกนะคะ นอกจากว่าเราจะต้องถามว่าเอออร่อยไหมแซ่บไหมอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วกว่าจะพูดได้นะ กว่าจะง้างให้เพิ่นพูดได้นะว่าแซ่บบ่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะยากพอสมควร แล้ววันนี้นะคะก็เป็นเมนูที่เราทำอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นทรงค้ายากค้าหยุงค้ายากหนาล้านนะคะ ลูกค้าเพื่อนเขาตั้งแต่เช้านะคะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่มาอุดหนุนบ้านสวนลุงมนนะคะ เพราะว่าการทำกับข้าวในแต่ละอย่างแต่ละมื้อนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ใช้เวลาพอสมควรใช่ไหมคะ เพราะว่าไหนเราจะต้องเตรียมวัตถุดิบ ไหนเราจะต้องแกงนะคะ ยังใช้เวลาอีก ในระหว่างที่เรากินไปนะคะ เราก็เริ่มจะอิ่มแล้วค่ะ แต่ว่ามีอีกคนนึงยังไม่อิ่มนะคะ เพิ่นคือจิแม่นแซ่บหลายนะคะ ถือกระบะแกงออกไปตักเพิ่มแล้วค่ะพี่น้องค่ะ รอเบิ่งนะคะว่าเพิ่นไปตักเพิ่มหรือว่าเพิ่นอิ่มนะคะ ลองรอลุ้นไปนำกันค่ะว่าตกลงแล้วลุงมนเพิ่นถือกระบะไปเฮ็ดหยังนะคะ หรือว่าเพิ่นเอาไปเทให้ไก่เนาะ รอแล้วรอเล่าก็ยังบ่ทันมานะคะ ไปเฮ็ดอีหยังเนาะ และแล้วก็มาพร้อมกระบะแกงนะคะ ที่มีน้ำจงเลงจงเลงแสดงว่าไปเทหม้อมานี่เนี่ย เขาก็เลยได้ถามว่าเธอแซ่บบอ เพิ่นก็ตอบมาแบบชื่นใจนะคะว่าอืม นี่แหละค่ะคำตอบของพ่อบ้านเรานะคะเออเออนี่ก็คือแสดงว่าแซ่บนะคะ แต่ถ้าเฉยๆนี่ก็คือแบบแสดงว่าไม่แซ่บแต่ถ้ามันตอบว่าเออนี่แสดงว่าผ่านนะคะ ในทุกมื้อนะคะลุงมนก็จะมักบอกว่าเออให้เรานะพยายามเฮ็ดกับข้าวเองนะคะ แสดงว่าเพิ่นก็อาจจะชื่นชมในฝีมือ แต่ว่าไม่บอกนะคะ อันนี้เราก็อาจจะคิดไปเองก็ได้เนาะ <laughs> พี่น้องเรามาชมนะคะว่าลุงมนจะกินหมดบ่
แซ่บไหมคะ
สัก
อืม Yeah.
ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะคะ